เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านวันนี้กับผม Arm'Beyond วันนี้เราอยู่กับเกม Epic seven วันนี้เนี่ยผมจะมาไกด์การลงบอส Straze ใหม่ครับ แล้วก็ไปเจาะลึก อ่าอุปกรณ์ว่าที่เขาให้เนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็บางคนอาจจะสงสัยว่าพี่บอส Straze เนี่ยมันต้องใช้พลังงานถึง หนึ่งร้อยหกสิบ พลังงานเลยทำไมมันต้องถึงใช้พลังงานเยอะขนาดนี้ แล้วก็ของตอบแทนที่ได้เนี่ยมันคุ้มกับพลังงานที่ใช้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสำหรับบอส Straze เนี่ยจะอยู่ที่ซีซั่นนะครับแล้วก็รอยร้าวของในโลกเนี่ยกดเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูกันที่เซตทั้งสองเซตก่อนเลยแล้วกันนะครับ เซตแรกเนี่ยบอกว่าเซตพลิกกลับ ใส่สี่เซตเนี่ยจะทำการเพิ่มความเร็วให้กับตัวละครที่ใส่เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อตายเนี่ยจะทำการฟื้นคืนชีพพร้อมกับเร่งเกจให้กับตัวเองเนี่ยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เซตโต้ตอบเนี่ยอันนี้เนี่ยบางคนอาจจะเศร้าหน่อยเพราะว่าแชทหนักขวาเออผิดเรื่องครับเซตโต้ตอบเนี่ยเมื่อใส่ครบสี่เซตเนี่ยจะทำการเมื่อหลบหลีกสำเร็จเนี่ยจะทำการมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำการโจมตีโต้กลับนั่นเองครับ ส่วน ที่ผมตั้งคำถามก่อนหน้านี้ตอนต้นคลิปเนี่ยที่บอกว่าพี่ทำไมมันต้องใช้พลังงานถึง หนึ่งร้อยหกสิบ พลังงานในการลงหนึ่งรอบเนี่ยคือมันเป็นความพิเศษตรงนี้เลยครับอุปกรณ์แบบสุ่มที่ เลเวลแปดสิบห้าที่มันเป็นออร่าสีม่วงเนี่ยมันคือเมื่อเราลงสู้กับบอส Straze ไปแล้วเนี่ยแล้วเราชนะนะครับ มันจะมีโอกาส อ่าได้อุปกรณ์เนี่ยหนึ่งครั้งแน่แน่นอนครับหนึ่งชิ้นก็คืออุปกรณ์หนึ่งชิ้นนี้เนี่ยความพิเศษมันคืออะไรค่าออฟรองที่ได้เนี่ยมันจะเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดครับปกติเนี่ยเวลาที่เราลงเล่นแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีค่าออฟรองที่เป็นค่าเนี่ยที่เป็นเลขดิบแต่ถ้าเราลงบอส Straze เนี่ย แล้วเป็นออร่าสีม่วงเนี่ยการันตีเลยเลยว่าเราจะได้ค่าออฟรองที่เป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดก็เดี๋ยวเราไปดู skill ของบอส Straze เลย Straze เนี่ยก็จะมีสามระดับด้วยกันครับธรรมดายากแล้วก็นรกนั่นเองครับ สำหรับ skill ของบอส Straze เนี่ยมันจะมี skill ติดตัวสอง skill นะครับ skill ติดตัวแรกเนี่ยบอกว่าเฝ้าระวังทำการ buff เฝ้าระวังเนี่ยให้กับบอส Straze เองอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับส่วน skill ถัดมาเนี่ยที่เป็น skill ติดตัวเนี่ยเหมือนกันเนี่ยบอกว่ากระแสทวนทรนงเนี่ยทุยกระแสทวนทรนงเนี่ย ชวนลิ้นพันกันเหลือเกินบอกว่าอะไรเมื่อโดนโจมตีเนี่ยจะทำการลด damage ที่ได้รับเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และทำการเร่งเกจให้กับตัวเองเนี่ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนโจมตีเคาน์เตอร์เนี่ยจากฝั่งเราเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆส่วน ไอ้ตัว อ่ารับ damage เพิ่มเติมอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะหายไปเมื่อบอส Straze เนี่ยใช้ skill ulti นั่นเองครับ แล้วก็ skill ulti ของบอส Straze เนี่ยบอกว่าอะไรจุดจบสรรพสิ่ง ทำการโจมตีหมู่ใส่เราทั้งหมดนะครับ cooldown อยู่ที่สาม turn และทำการเจาะเกราะใส่ฝั่งเราเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากฝั่งเราเนี่ยมี buff ความทรนงเนี่ย แล้วก็ตัว Straze เนี่ยมี buff เฝ้าระวังเนี่ยจะเปลี่ยน skill จากจุดจบสรรพสิ่งเนี่ยเป็นผลแห่งความโอหัง ก่อนที่ผมจะมาอ่าน skill ผลแห่งความโอหังเนี่ยผมขอแวะไอตัว buff ทรนงที่เราได้รับก่อนครับ คือ buff ทรนงที่เราจะได้รับเนี่ยเราต้องมีตัวละครที่ buff ให้กับตัวเราเองเนี่ยสามชุดขึ้นไป พอเรามี buff สามชุดขึ้นไปเนี่ยมันจะ activate buff ทรนงนะครับให้กับทั้งทีมเลย อ่าไม่ได้ไม่ได้ activate ให้กับทั้งทีม คือมันจะ proc ให้กับตัวละครของเราเนี่ยที่มี buff สามชุดขึ้นไป คือถ้าเราเอาไดเอนี่ไปเนี่ยแล้วมัน buff ให้กับทั้งทีมสามชุดเนี่ยก็คือเราจะได้ buff ทรนงเนี่ยทั้งสี่ตัวเลยพูดง่ายๆประมาณนี้ครับแล้วก็ เมื่อเราได้ buff เมื่อเรามี buff ทรนงแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนจากการที่เราโดนโจมตีแล้วเราไม่เคาน์เตอร์เนี่ย แล้ว Straze โจมตีมาเนี่ยเราจะเคาน์เตอร์ใส่ Straze นั่นเองพูดง่ายๆว่ามันเป็นเหมือน buff เคาน์เตอร์ให้กับเราทั้งทีมนั่นเองครับแต่เป็น buff เคาน์เตอร์ที่ ไม่สามารถลบล้างได้นั่นเองแล้วก็นอกจากที่เราต้องมีไดเอนี่ในการ buff แล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงนี้เลยครับผลแห่งความโอหังเนี่ยบอกว่าก่อให้เกิดรอยร้าวแห่งกาลเวลาโจมตีศัตรูทั้งหมด ติด อ่าตาบอดใส่ฝั่งเราและ ทำ damage เพิ่มเติมเนี่ยใส่บอสเมื่อฝั่งเราเนี่ยมี buff ครับก็คือทำ damage ตามจำนวน buff ที่เรามีใส่บอสพูดง่ายๆว่าถ้าเราเราเนี่ยยิ่งมี buff เยอะเนี่ยเลือดบอสในการปาดของเราปาดเรามาเนี่ยบอสเนี่ยยิ่งเลือดลดได้เยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวพูดอย่างนี้เนี่ยอาจจะงงเดี๋ยวไป ลงบอส Straze ให้ดูว่า มันลดเลือดเยอะขนาดไหน แล้วก็ skill จู่โจมพินาศเนี่ยบอกว่า โจมตีศัตรูด้วยดาบทั้งหมดและทำการลบ buff เนี่ยหนึ่งชุดนะครับก่อนจะ แปะห้าม buff ใส่ฝั่งเราเนี่ยสอง turn หนึ่งคนนะครับสอง turn แล้วก็ skill สายตาแห่งความสิ้นหวังเนี่ยบอกว่า โจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคเจสอาร์มสตรองเล่นของยากเหมือนกันนะเนี่ยโดยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่ติด debuff จองจำ debuff จองจำเนี่ยเป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับ debuff จองจำเนี่ยคืออะไรก็คือเป็น debuff ห้ามเคาน์เตอร์ อ่าห้ามลากตีห้ามทุกอย่างนั่นเองและทำการลบล้าง buff ทุกอย่างของเราเนี่ย หนึ่งคนหายไปหมดเลยครับว่าไม่ว่าเราจะ buff อะไรเนี่ย buff นั้นเนี่ยมันจะหายไปทั้งทั้งหมดบนหัวเลยครับหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ทีมที่ผมเอามาลงเนี่ยก็คือ key หลักเนี่ย ในการที่เราจะสู้กับบอส Straze แล้วให้มันจบเร็วๆเนี่ย มีสองตัวครับคือไดนี่หนึ่งตัวไดนี่ตัวนี้ เนี่ยครับไดนี่ แล้วตัวถัดมาเนี่ยก็คือ ลุงชาวเนี่ยลุงชาว แล้ว key หลักอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเซสึกะถามว่า พี่ผมไม่มีเซสึกะเนี่ยผมใช้ตัวไหนได้อีกเนี่ยเดี๋ยวผมมาลงรอบถัดไปให้ให้ให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆส่วนตัวถัดมาเนี่ยก็คือพี่ไวโอเลตนั่นเองเพราะว่าเราต้องการสวนบอสเพื่อที่จะเอา damage เพิ่มเติมอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่บอสนั่นเองครับไปลุยกันเลย เอาละครับ ผมก็จะเอาไดอานี่เนี่ยไป buff ต้านทาน cri ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้านทานเจาะเกราะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนี้เนี่ยไดอานี่เนี่ยยังทำการ buff เกราะแล้วก็ buff ดาบให้เราได้ทั้งทีมได้ด้วยเนี่ย เราก็จะมี buff ทรนงบนหัวแล้ว พอ Straze โจมตีมาเนี่ย เราก็จะเคาน์เตอร์ใส่ Straze เนี่ยได้รัวๆนั่นเองครับ เนี่ยเห็นไหมว่าโจมตีใส่ไดอานี่เนี่ยไดอานี่ก็เคาน์เตอร์ใส่ Straze ได้นั่นเองครับ ลุงชาวก็ทำการปาดไปแล้วก็ buff ให้กับตัวเองบนหัวอีกรอบหนึ่งครับ
これが欲しいんでしょ。
แล้วก็เซสึกะเนี่ยทำการแปะตาบอดใส่แต่ว่าไม่โดนครับ <chuckles> เนี่ยครับ พอโจมตีใส่เซสึกะ เซสึกะก็ได้สวนครับ เนี่ยสวนรัวๆเลยครั้งละ สี่พัน เนี่ยครับ พอ Straze เนี่ยโจมตีมาเราก็จะโจมตีโต้กลับใส่ Straze ได้รัวๆเพราะว่าเรามี buff ทรนงบนหัวครับ เนี่ยลุงชาแกก็ปาดรัวๆเลยครับ เนี่ยครับ ตัวไวโอเลตก็ทำการจิ้มไปหนึ่งที เนี่ยครับลุงชาก็ปาดรัวๆแล้วก็ปาดอีกรอบหนึ่งครับ คือใจใจความสำคัญเนี่ยคือลุงชาวแล้วก็ไดอานี่นะครับ ถ้ามีเนี่ยสองตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยลง Straze ได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง เห็นไหมครับว่าพอพอ Straze มันใช้เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอหยุดแป๊บนึงอธิบายแป๊บนึงพอ Straze มันใช้ skill ulti มาแล้วเนี่ยแล้วฝั่งเราเนี่ยมี buff บนหัวเนี่ยจะเห็นได้ว่า Straze เนี่ยเลือดหายไปเยอะมากจากเมื่อกี้นะครับ อันนี้ผมขอผ่านแล้วแหละผมขอหยุดยอมแพ้ไปก่อนเพราะว่าผมจะเปลี่ยนอีกทีมหนึ่งให้ดูอีกทีมหนึ่งเนี่ยถ้าบางคนว่าพี่ผมไม่ได้ปั้นไวโอเลตมาเลยแต่ว่าผมมีอ่าเบโลน่าน้ำเนี่ยในการลงมังกรเนี่ยผมเอาเบโลน่าน้ำเนี่ยมาแทนได้ไหมคำถามก็คือมาแทนได้ครับเนี่ยเดี๋ยวผมลงให้ดูเบโลน่าน้ำเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนไวโอเลตเลยแต่ว่าเบโลน่าน้ำเนี่ยจะดีกว่าไวโอเลตมาอย่างหนึ่งก็คือเบโลน่าน้ำเนี่ยมีเกราะแตกใส่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับ
私のバカンスをめちゃくちゃにしようなんて。
มีเกราะแตกแล้วก็มี target ใส่ฝั่งตรงข้ามใส่ตัวบอส Straze เนี่ยครับผมก็ทำการสวนไปก็ไดอานี่ก็ buff โล่แล้วก็ buff ดาบให้ทั้งทีมครับก็จะได้ buff ตัวของทรนงมาที่เรียบร้อยลุงชาวผมก็ทำการปาไปหนึ่งรอบครับนะครับก็ Straze ปาดมาก็ทำการสวนรัวๆครับเบโลน่าพอเกจเต็มก็จะทำการโจมตีเคาน์เตอร์แล้วก็ติดเกราะแตกใส่บอส Straze ครับทำให้เราโจมตี Straze ได้เข้าเกราะได้ง่ายมากขึ้นครับเข้าเลือดได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองเนี่ยทำการสวนรัวๆครับเซสึกะก็เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญมากในการลงบอส Straze นี้เหมือนกันครับถ้าถ้าใครเปิดนะถ้าไม่มีก็ใช้ตัวอื่นก็ได้ครับ เนี่ยครับสวนรัวๆ ไม่นานบอส Straze จะตายแล้วเนี่ย เนี่ยครับผมว่าตายแน่นอนใช้ skill ulti มาเนี่ย เพราะว่า buff บนหัวเราเยอะเนี่ยครับ เห็นไหมว่า ผมกดไปปุ๊บเนี่ยบอส Straze ตายแล้ว เนี่ยครับจบแล้ว เนี่ยพอจบเนี่ยเราก็จะได้ ลุ้นอุปกรณ์มาครับว่าเราจะได้ op อะไรบ้างแล้วก็เซต อ่าเซตเนี่ยมันได้สองเซตอยู่แล้วไปลุ้นที่ op หลักแล้วก็ op รองกันครับ เนี่ยรองเท้าสีม่วงของผมเนี่ยก็จะเป็นอืมดีเหมือนกันนะครับเพื่อนเป็น speed แล้วก็ op รองเนี่ยที่ได้เนี่ย อ่า op รองที่ได้เนี่ยก็จะเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดที่ผมพูดไปก่อนหน้านั้นครับเนี่ยเปอร์เซ็นต์หมดเลย damage เปอร์เซ็นต์พลังป้องกันเปอร์เซ็นต์ ต้านทานเอฟเฟกต์เปอร์เซ็นต์พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันไม่ได้ op รองสูงที่สุดนะครับก็คือ damage critical เนี่ยถ้าสูงสุดเนี่ย level แปดสิบเอาละครับจะเห็นได้ว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยมันถูกตัดไปก่อนตอนที่ผมพูดว่า op หลักเนี่ยที่สูงสุดเนี่ย อ่า op รองที่สูงสุดเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันมีค่าเท่าไรบ้างเนี่ยคือพูดอย่างงี้คือผมอัดจนเสร็จเรียบร้อยแล้วอธิบาย skill ตัวละครแต่ละตัวเรียบร้อยหมดแล้วแต่ว่าตัว mem ในเครื่องของผมเนี่ยมันเต็มก่อนมันก็เลยตัดไปถึงช่วงแค่นั้นครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังแล้วกันก็คือ ที่ผมบอกว่า op damage critical เนี่ยมันยังมาไม่สูงสุดนะครับก็คือมันอยู่ที่ถ้าสูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage critical แล้วก็พลังป้องกันเนี่ยอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ต้านทานเอฟเฟกต์เนี่ยอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแล้วก็พลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับถ้าสูงสุด สำหรับลุงชาวเนี่ยความพิเศษที่ผมเอาเฮียแกไปลงเนี่ยคือ skill ulti เลยเพราะว่า skill ulti เนี่ยบอกว่าอะไรเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มอันนี้เป็น buff นะครับ buff พลังโจมตี buff เกราะ buff อ่าเคาน์เตอร์ให้กับตัวเองเนี่ยสามชุด แล้วก็พูดง่ายๆว่าเวลาที่ เราไปเจอบอส Straze เนี่ยเราต้องการ buff เยอะๆเนี่ยลุงชาวเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์ตรงนี้มากๆเลยครับเพราะว่า เป็นตัวละครที่มี buff ให้กับตัวเองเนี่ยเยอะมากแล้วก็มีของรักเนี่ยที่พิเศษมากๆในการใช้ combo กับ skill นี้นั่นเองเดี๋ยวไปดูแวะไปดูของรักนิดหนึ่งแล้วกัน คือของรักเนี่ยที่ผมเลือกมาเนี่ยจะเป็นของรัก อ่าใช้เสริม skill อันที่สามนะครับบอกว่าอะไรบอกว่า เมื่อเราใช้ skill ที่สามเนี่ย skill ulti เนี่ยจะทำการลบล้าง debuff ออกทั้งหมดออกจากหัวตัวเองทั้งหมดเลยนะครับ ล้าง debuff เสร็จเนี่ยจะทำการแปะ buff ที่ผมพูดก่อนหน้านี้เนี่ยสาม buff นี้ทำให้เราเนี่ยได้ใช้ skill activate skill ของบอส Straze เนี่ยก็คือ skill ทรนงเนี่ยให้กับชาวเองทำให้เคาน์เตอร์ได้รัวๆนั่นเองครับแล้วก็ เพิ่ม damage จากการเคาน์เตอร์อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนั่นเอง แล้วก็ส่วนถัดมาที่ชาวเนี่ยสำคัญมากๆในการ เอาไปเล่นคู่กับเยียนหรือว่าไดอาเน่เนี่ยคือ skill แรกบอกว่าอะไรบอกว่า เมื่อ ชาวเนี่ย อันนี้ผมขออ่านข้ามเลยนะครับ บอกว่าหลังโจมตีเนี่ยด้วย skill ที่หนึ่งเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะโจมตีด้วย skill ฟาดก็คือ skill ที่สอง แต่ถ้าชาวเนี่ยลุงชาวเนี่ยมีมีอ่ามี buff สามชุดขึ้นไปเนี่ยจะเพิ่มโอกาสจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคูณสองเข้าไปก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่ามีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีฟาดรัวๆทำให้เราจบเคลียร์บอส Straze เนี่ยได้เร็วมากขึ้นนั่นเองสำหรับของที่ผมใส่ให้กับลุงชาวเนี่ยจะเป็นเซต crit damage เนี่ยอยู่ที่สี่เซตด้วยกันนะครับเมื่อใส่ครบสี่เซตเนี่ยจะทำการเพิ่ม damage critical เนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกสองเซตเนี่ยผมจะใส่เป็นเซตน้ำเชี่ยวนั่นเองหิวก๋วยเตี๋ยวกันเลยทีเดียว <laughs> น้ำเชี่ยวน้ำตกเนี่ยบอกว่าอะไรบอกว่าลดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยไปเพิ่มเป็นพลังโจมตีนั่นเองแล้วก็ส่วน เอ เอฟ ที่ผมใส่ให้กับลุงชาวเนี่ยจะเป็น เอ เอฟ เอลบิสซอสครับบอกว่าอะไรบอกว่ามีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่จะโจมตีโต้กลับเมื่อเพื่อนของเราถูกโจมตีนั่นเองเนี่ยส่วน stat ที่ผมใส่เนี่ยก็ประมาณนี้ครับสำหรับลุงชาวแล้วก็ลุงชาว key หลักและอีกตัวหนึ่งที่เป็น key หลักมากๆเลยเนี่ยถ้ามีเนี่ยถ้ามีใน ไอ ดี เนี่ยแล้วก็ผมแนะนำว่าให้ปั้นเล่นมาลงบอส Straze เลยก็คือไดอาเน่ครับไดอาเน่เนี่ยความพิเศษของนางเนี่ยคือ skill ulti skill ulti เนี่ยเป็น skill buff ต้านทาน cri buff ต้านทานเจาะเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่าเวลาที่ Straze ปาดมาเนี่ยเจาะเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะถูกหักล้างจากต้านทานเจาะเกราะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ทำให้เราเนี่ยโดน damage เนี่ยจาก Straze ได้น้อยลงแล้วก็ความพิเศษของนางเนี่ยในการ combo เนี่ยคือเมื่อตัวของไดอาเน่เนี่ยใช้ skill เสร็จปุ๊บตัวไดอาเน่เนี่ยจะทำการเร่งเกจให้กับตัวเองเพื่อที่จะมา combo ใช้ skill ที่สองนั่นเองครับ skill ที่สองเนี่ยบอกว่าเพิ่ม buff ดาบแล้วก็ buff barrier เนี่ยให้กับเพื่อนทั้งทีมเนี่ยเป็นเวลาสอง turn ส่วน buff ต้านทาน critical กับต้านทานเจาะเกราะเนี่ยเพิ่มเป็นเวลาสาม turn ครับถามว่าสาม turn เนี่ยมันสำคัญยังไงพี่คือก่อนหน้านี้เนี่ยบอส Straze เนี่ยที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยคือบอส Straze เนี่ยมันจะโดน damage เพิ่มเติมมากขึ้นเนี่ยตามจำนวน buff ที่ตัวละครของเรามีบนหัวแล้วก็ตัวไดอาเน่เนี่ยเป็นเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์มากๆครับเพราะว่าไดอาเน่เนี่ยมี buff อ่าทุก buff เนี่ยสอง buff นี้เนี่ยเป็นเวลาสาม turn เป็นอะไรที่นานมากมันประจวบเหมาะที่ตัวของบอส Straze เนี่ยใช้ skill ulti เสร็จปุ๊บแล้วตัวของไดอาเน่เนี่ยยังเหลือ buff พวกนี้เนี่ยสองชุดเนี่ยเพื่อที่จะไป dot เลือดของตัวของบอส Straze ได้แรงมากขึ้นนั่นเองครับที่ที่ผมทำให้ดูก่อนหน้านี้ที่เลือด Straze มันหายไปแบบเป็นข้อเลยนั่นเองครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วก็ของรักเนี่ยผมใส่เป็นเสริม skill ที่สองนะครับเมื่อใช้ skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการเร่งเกจให้กับเพื่อนทั้งทีมเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอ เอฟ เนี่ยบอกว่าจะฟื้นคืนเลือดให้กับตัวละครที่มีเลือดน้อยที่สุดอยู่ที่ สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยังไม่เต็มนะครับสำหรับ เอ เอฟ ส่วน stat ของไดอาเน่ที่ควรเน้นมากๆเนี่ยคือ speed ไม่ควรต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบ ถามว่าทำไมไม่ควรต่ำกว่านี้ คือ skill ulti ของไดอาน่เนี่ย เมื่อเราใช้ไปแล้วเนี่ยไดอาน่จะทำการเร่งเร่งเร่ง turn ให้กับตัวเองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณกับ speed ที่เรามีนั่นเอง ถ้ามันต่ำกว่านี้เนี่ยไดอาน่เนี่ยผมกังวลว่ามันจะกระโดดมาใช้ skill ที่สองไม่ทันนั่นเองครับเพื่อนๆ จะเห็นได้ว่าบางบาง roll ที่ผมลงเนี่ยไดอาน่เนี่ยกระโดดมาใช้ skill ที่สองไม่ทัน ก็คือ speed มันต้องสูงกว่านี้นั่นเองครับเพื่อนๆ แล้วก็เซตที่ผมใส่เนี่ยจะเป็นเซต speed สี่เซต แล้วก็เป็นเซตต้านทาน cri เนี่ยสองเซตเพิ่มต้านทาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนเซต speed เนี่ยเป็นการเพิ่มความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เนี่ยครับ stat ที่ผมใส่ประมาณนี้ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือเซสึกะ เซสึกะเนี่ยจะใส่เซตเหมือนกับตัวที่ผมรีวิวไปเลย บางคนสงสัยว่าพี่ทำไมเซสึกะเซสึกะพี่เนี่ยเลือดน้อยจังเลย ก็คือผม <laughs> สารภาพตรงๆเลยคือผมทำของยังไม่เสร็จครับ ก็รีบเอาตัวละครนางเนี่ยมารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนว่า mechanic การเล่นเนี่ยเวลาเล่นตัวนางเนี่ยจะประมาณนี้ แต่ถ้าทำของจริงๆเนี่ยเซสึกะเนี่ยผมมองว่าถ้าของแบบจบๆเลยนะครับสำหรับตัวนางเนี่ย อ่าเลือดเนี่ยสัก สองหมื่นหกพัน ส่วนพลังโจมตีเนี่ยสัก สองพันสี่ร้อย คือไม่ต่ำกว่า สองพัน นะครับเพื่อนๆพูดง่ายๆ ส่วน บางคนที่ผมถามผมมามีคนถามผมมาว่าพี่ ทำไมเซสึกะพี่เนี่ยใส่รองเท้าเป็นพลังโจมตีออฟหลักนะครับ คือผมใส่เป็นพลังโจมตีเพราะว่าเซตของผมเนี่ย มันเร่งพลังพลังโจมตีตรงนี้เนี่ยไม่ถึง สองพัน ผมก็เลยใส่รองเท้าเนี่ยออฟหลักเนี่ยเป็นพลังโจมตีเพื่อเร่งพลังโจมตีเซสึกะเนี่ยให้มันถึง สองพัน เพื่อที่จะเวลาเราสวนไปเนี่ยให้มันแรงๆนั่นเองครับเพื่อน ก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ Violet Violet เดี๋ยวเป็น skill คร่าวๆเลยแล้วกันนะครับขี้เกียจอ่านสำหรับ Violet ก็คือเมื่อแกหลบหลีกได้เนี่ยแกจะทำการเคาน์เตอร์ใส่ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง แล้วก็ เมื่อ skill นี้เนี่ยไม่ไม่โดนใช้เนี่ยจะทำการเพิ่มการหลบหลีกให้กับตัวเองเนี่ยอีกอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการ buff damage cri แล้วก็ buff โอกาส cri ให้กับตัวเองเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็กดเนี่ยจะได้ Extra Turn นั่นเองครับ แล้วก็เมื่อโฟกัสเต็มเนี่ยมันจะ reset อ่า cooldown skill ulti ครับเบลโลน่าชายทะเลเนี่ยความเหมาะของนางเนี่ยคือนางเนี่ยเป็นตัวละครที่ มี debuff เยอะแล้วก็ debuff ที่เป็นประโยชน์มากๆ เช่น debuff เกราะแตกที่พ่วงมากับ skill ติดตัวเมื่อโฟกัสเต็มเนี่ยจะทำการสวนใส่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะติดเกราะแตกใส่ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง แล้วก็ skill ulti เนี่ยก็เป็น skill ที่ดีเหมือนกันก็คือห้าม buff ห้ามฟื้นฟูเลือด แล้วก็ skill แรกเนี่ยเป็น skill ติด target อ่าทำ damage เพิ่มเติมเนี่ยอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อติด target นะครับ แล้วก็ ลดลดการหลบหลีกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีใส่พวกที่ มี skill หลบหลีกใส่อ่ากับตัวเองเช่นพวกเซสึกะอย่างงี้ครับ ถ้ามีเบโลนาไปเนี่ยแล้วติดตัว ตกเป็นเป้าเนี่ยว่าติด target เนี่ยก็จะทำให้ โจมตีโดนเซสึกะได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับ ถ้าจะเอาไปลงเล่นกับเซสึกะจริงๆนะครับ ก็เซตที่ผมใส่เนี่ยก็จะเป็นเซตเหมือนเดิมเลยในการลงตัวของ บอสอ่าไวเวิร์นครับเนี่ยเซตที่ผมใส่แล้วก็เอฟเนี่ยก็จะใส่เป็นเอฟของนางเองแล้วก็ ของลักเนี่ยก็จะใส่เป็น skill ที่สองครับ เพิ่ม damage ของ skill ที่สองเนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ stat ก็ประมาณนี้เลยสำหรับเบลล่าเบลโลน่าชายทะเลเอาละครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงณจุดนี้จุดนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็ถ้าใครชอบใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆเลยครับส่วน ใครมีไอเดียในการลงบอส Straze แล้วก็มีทีมในการลงบอส Straze ที่ อาจจะใช้ตัวละครที่ง่ายกว่าผมแล้วก็ ใช้ตัวละครที่ไม่ต้องเป็นตัว limited เหมือนผมเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูเนี่ยจะได้เป็นไกด์ให้กับเพื่อนๆที่บางคนถามว่าพี่ผมไม่มีตัวละครแบบที่พี่ใช้เลยเนี่ยเป็นไกด์ให้เขาได้นั่นเองครับส่วนคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงแค่นี้เพื่อนๆไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ